มาดูการบวกเศษส่วนกันนะคะเศษส่วนนะคะวิธีการบวกถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะเราจะนำตัวเศษนะคะมาบวกกันได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะเราจะทำการ ทำให้มันเท่ากันก่อนนะคะโดยนะคะ หาตัวมาคูณนะคะทีนี้เราจะหาอะไรมาคูณนะคะเราก็จะมีวิธีการคิดนะคะข้อนี้จะนำตัวส่วนไปหาคอรนอนะคะตัวนี้ตัวอย่างข้อนี้นะคะเศษเก้าส่วนสามสิบสองบวกด้วยเศษห้าส่วนยี่สิบสี่นะคะจะเห็นว่าส่วนยังไม่เท่ากันนะคะก็คือสามสิบสองกับยี่สิบสี่นะคะบางทีถ้าเราไม่นำไปหาคอรนอเราก็สามารถคิดได้นะคะเอ๊ะจะเอาอะไรมาคูณนะนะคะแต่บางทีถ้าตัวเลขมันเยอะนะคะเราก็จะ มีกระบวนการคิดที่ ยุ่งยากและก็ยาวนานนะคะอาจจะเสียเวลานะคะเพราะฉะนั้นเรานำไปหาคอรนอเลยนะคะสามสิบสองกับยี่สิบสี่นะคะมาดูวิธีคิดกันนะคะตัวนี้เธอสามารถไปหาจากกระดาษทดข้างนอกได้นะคะคอรนอของสามสิบสองและยี่สิบสี่นะคะ ใช้วิธีไหนก็ได้นะคะที่สะดวกที่ถนัดเอาที่ถนัดนะคะสามสิบสองเกิดจากสองคูณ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 สองนะคะยี่สิบสี่เกิดจากสองคูณสองคูณสองและก็คูณสามนะคะมาจับคู่เลยค่ะตัวที่มีร่วมกันนะคะสอง หนึ่งคู่สองคู่สามคู่นะคะหมดแล้วตัวที่มีร่วมกันนะคะเหลือสองคูณสองกับสามนะคะข้อนี้นะคะคอรนอเอามาทั้งตัวที่มีร่วมกันและตัวที่เหลือนะคะไม่ใช่หอรมอนะคะอ่ะเอามาเลยค่ะสองเอามาก่อนแล้วสามตัวนะคะที่มีร่วมกันแล้วตัวที่เหลืออีกสองตัวแล้วก็สามอีกตัวหนึ่งนะคะคูณกันออกมานะคะทีนี้สองคูณสองเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด แปด สอง สิบหก สิบหก สองเป็นสามสิบสอง สามสิบสอง สามเป็นเก้าสิบหกเพราะฉะนั้นเราได้แล้วคอรนอคือเก้าสิบหก เรากลับมาที่ตัวอย่างนะคะเราต้องทำ สามสิบสองให้เป็นเก้าสิบหก ยี่สิบสี่ให้เป็นเก้าสิบหกนะคะอ่ะวิธีการหาตัวมาคูณค่ะ สามสิบสองอะไรได้เก้าสิบหกอ่ะในที่นี้นะคะสามสิบสอง สามเป็นเก้าสิบหกเพราะฉะนั้นเอาสามมาคูณเอาไปคูณตัวเศษด้วยนะคะก็คือเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สามสิบสอง สามเป็นสามอ่าเป็นเก้าสิบหกนะคะ เป็นเศษยี่สิบเจ็ดส่วนเก้ สิบหก นะคะ ตัวนี้อ่ะบวกนะคะ ตัวนี้ ยี่สิบสี่ นะคะ หาตัวมาคูณเพื่อที่จะให้เป็น เก้าสิบหก นะคะ ตัวที่นำมาคูณก็คือ สี่ นะคะ เราก็จะนำไปคูณตัวเศษด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น ห้าคูณสี่ได้ ยี่สิบ ยี่สิบสี่คูณสี่ได้ เก้าสิบหก ก็จะได้เศษ ยี่สิบ ส่วน เก้าสิบหก นะคะ ตัวนี้ได้เป็นเศษ ยี่สิบเจ็ด ส่วน เก้าสิบหก บวกเศษ ยี่สิบ ส่วน เก้าสิบหก ส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เอาเศษมาบวกกันได้เลยนะคะ ส่วนอย่าไปบวกกันนะคะ เพราะว่ามีบางคนเอาเศษบวกกันด้วย อย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะอ่ะเอาตัวส่วนไปรวมกัน รวมกันแล้วได้ สี่สิบเจ็ด ส่วน เก้าสิบหก นะคะอ่า ก่อนจะตอบนะคะ ดูก่อนว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เป็นเศษเกินไหมนะคะ ถ้าเป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละ ถ้ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำทำต่อให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เหมือนกระบวนการที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ แต่บังเอิญว่าข้อนี้ สี่สิบเจ็ด ส่วน เก้าสิบหก ต่ำแล้วนะคะ ตอบได้เลยนะคะ ข้อนี้เศษ สี่สิบเจ็ด ส่วน เก้าสิบหก นะคะ